กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน
วันนี้เราจะมาเรียนการกระโดดบิดลำตัวกันนะคะ การกระโดดบิดลำตัวนะคะ หนึ่ง ให้ยืนตัวตรง เท้าแยก แขนแนบลำตัว สอง ย่อเข่าและกระโดดเหยียดแขนทั้งสองข้างไปทางขวา บิดลำตัวไปทางซ้าย สาม ทำสลับซ้ายขวา นักเรียนลองทำดูนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่นะครับ ท่าแรกนะครับ ท่ากระโดดบิดลำตัวนะครับ ยืนตัวตรง มือแนบชิดลำตัว เท้าแยกระหว่างเท้าแยกหนึ่งช่วงไหล่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แขนขวาออกไปด้านข้างแบบนี้ ให้ลำตัวบิดไปฝั่งตรงข้าม แขนซ้ายออกด้านข้างลำตัวบิดมาฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ให้ปฏิบัติห้าครั้งนะครับ อ่าเริ่มเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าครับผมท่าแรกเสร็จไปแล้วนะครับ โอเคครับผม งานวิชาพละศึกษาให้นักเรียนฝึกปฏิบัติการกระโดดบิดลำตัว แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งครู ความยาว สิบห้า วินาทีเป็นต้นไป ส่งในกลุ่มส่งงานวิชาพละนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับ